สวัสดีครับ วันนี้มาดูการทำงานของรถแบ็คโฮบูมยาว 18 เมตรนะครับ การทำงาน ของรถแบ็คโฮบูมยาวนี้จะลักษณะของการทำงานก็คือ ด้วยความที่บูมยาวถึง 18 เมตร สามารถตักงานในระยะไกลได้ อย่างเช่นตักงานในเรือไลเตอร์ เรือบาร์จเรือโป๊ะ ซึ่งการทำงานค่อนข้างจะ control ยากหน่อยนะครับ อย่างเช่นวันนี้ตัวอย่างที่ผมพามาให้ดูจะเป็นลักษณะการตักถ่านหิน ซึ่งถ่านหินความจำเพาะของถ่านหินคือน้ำหนักของสินค้าที่ค่อนข้างเยอะ ซึ่งอย่างตัวบุ้งกีเราก็ต้องใช้บุ้งกีขนาดใหญ่ในการตัก ความคล่องตัวของรถแบ็คโฮ 18 เมตร จะมีความคล่องตัวที่สูง แล้วก็การทำงานจะต้องอาศัยคนขับที่ชำนาญ เพราะการ control ค่อนข้างจะลำบากครับผม ครับผมนี่ก็คือตัวอย่างของรถแบ็คโฮ 18 เมตร ในการตักสินค้าบนเรือ โป๊ะนะครับ เรือไลเตอร์ครับผม ซึ่งจะเห็นได้ว่าเรือไลเตอร์จะมีความกว้างของเรือที่ค่อนข้างกว้าง ซึ่ง รถแบ็คโฮ 18 เมตร จะมีความคล่องตัวและตักในระยะไกลได้ดีมากๆ นี่ครับ ดูจากตัวอย่าง จะเห็นได้ว่า องศาในการตัก จะ ค่อนข้าง กว้างและไกล และสามารถเก็บงานในรายละเอียดได้ และตัวบุ้งกีเองครับ บุ้งกีซึ่งเป็นบุ้งกี ที่ขนาดใหญ่ทำให้เก็บ สินค้าได้ดี และได้เยอะ ตอนหนึ่งบุ้งกี ทำให้ ตอนหนึ่งบุ้งกีจะรับน้ำหนักสินค้าและรับสินค้าได้เยอะมากๆ ซึ่งทำให้การทำงานรวดเร็วและคล่องตัวสูงมากๆครับ ซึ่งลักษณะของรถ 18 เมตรนี้ จะขึ้นอยู่กับการใช้งาน ซึ่งหากเอา 18 เมตรไปขุดดินขุดหินขุดทรายก็จะค่อนข้างไม่ค่อยสะดวกครับ การเลือกใช้งานก็ต้องเลือกตามความเหมาะสมของการใช้งานด้วยเหมือนกัน ดูจังหวะการคล่องตัวของบูมและอาร์มนะครับ การทำงาน ต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ ซึ่งต้องอาศัยคนขับที่มีประสบการณ์ ที่พอสมควรนะครับ ถึงจะทำให้การ control การขับ เป็นไปได้ดีครับผม ไว้คราวหน้าเรามาดูกันนะครับ ว่ารถแบ็คโฮทำอะไรได้อีก วันนี้สวัสดีครับ